สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องตกปลาช่อนเมืองตรังนะครับ วันนี้นะครับผมปลาตกปลาช่อนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ หลังห้องเย็นนะครับหลังห้องเย็นควนปริง ด้านหลังนะครับจะเป็นสามแยก แล้วก็บ่อจะอยู่ ฝั่งตะวันออกนะครับ ก็มีหลายบ่อนะครับ ก็ มีอยู่ สี่ห้าบ่อนะครับแต่ว่าปลากินยากมากนะครับ ผมได้ไปสามตัวนะครับประมาณประมาณสัก กิโลกิโลสามประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ปลาเคี่ยวมากนะครับ ไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับ ถ้าเกิด พี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชมกับช่องตกปลาช่อนเมืองตรังนะครับ มาตกดูได้นะครับ จะมีถนนคอนกรีตนะครับ มีถนนคอนกรีตเข้ามานะครับแล้วก็บ่อจะอยู่ขวามือนะครับ ก็คือเข้ามาจากสี่แยกควนปริงนะครับ ถนน สี่แยกควนปริงเข้ามานะครับ หลังห้องเย็นนะครับเข้ามาถึงจะเป็นสามแยกนะครับเป็นสามแยกตัววายนะครับ บ่อจะอยู่ตรงสามแยกพอดีนะครับ หันมาด้านทิศตะวันออกนะครับ ก็จะเจอกับบ่อที่สามารถตกปลาได้นะครับ ผมได้ไปสามตัวนะครับก็ ถือว่ายังได้ตัวอยู่นะครับแต่ว่าถ่ายตอนตกไม่ได้ ก็ จะถ่าย ช่วงที่ปลา ติดเบ็ดแล้วนะครับ ก็ ถือว่าปลาเคี่ยวมากนะครับหรือว่าปลา อาจจะมีจำนวนน้อยก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าเกิดพี่ๆน้องๆนะครับที่หาหมายตกปลานะครับ ไม่รู้จะไปตกที่ไหนนะครับ ก็สามารถตกได้นะครับ อันนี้นะครับ ปลาหมอนะครับ ก็ประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับ ตกปลาช่อนเหนื่อยแล้วครับแล้วก็ มาตกปลาหมอต่อนะครับ ก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชม ช่องตกปลาช่อนเมืองตรังนะครับ ถ้าเกิดมีหมายนะครับที่สามารถตกปลาได้นะครับ ผมจะแจ้ง ในคลิปนะครับ ว่าที่ไหนตกได้บ้างไม่ได้บ้าง ตอนนี้โบที่ผมตก รอบก่อนนะครับบ่อปันได้นะครับเขาหรือว่าฝายแก้มลิงนะครับ เขาห้ามตกปลาโดยเด็ดขาดแล้วนะครับ ก็ผมเข้าไปดู เห็นป้ายติดประกาศก็คือ ห้ามตกปลานะครับ น่าจะเป็น อนุรักษ์นะครับคิดว่าน่าจะเป็นอนุรักษ์ แต่ว่าเป็นฝายเก็บน้ำนะครับ ฝายแก้มลิง ผมก็ว่า ไม่น่าจะอนุรักษ์นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อนุรักษ์นะครับ ก็คือเห็นติดป้ายประกาศไว้ก็คือห้ามตกปลาห้ามเลี้ยงสัตว์ ห้ามลงตาข่ายห้ามทอดแหนะครับห้ามหมดเลยนะครับ แม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงก็ไม่สามารถเอาเข้าไปได้นะครับตอนนี้ก็คือห้ามหมดเลย ส่วนหมายตกปลาของตรังนะครับ หายากมากนะครับ หมายที่พอตกได้อยู่หายากมาก ก็ที่ผมตกบ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น แถวแถวปั๊มปตทนายงนะครับ แล้วก็ แถวแถว ข้างโรงแรมเรือนะครับ แล้วก็คลอง สาธารณะที่อนุสาวรีย์ ก็ปลากินดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยได้ว่างทำคลิปนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชมกับช่องตกปลาช่อนเมืองตรังนะครับอาจจะพูดนานไปหน่อยนะครับแต่ว่าพี่ๆน้องๆนะครับที่ ถามมาเยอะนะครับว่าหมายตกปลามีที่ไหนบ้างนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลงให้เรื่อยๆนะครับไปหมายไหนเดี๋ยวผมก็จะลงให้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ อ ของ บ่อนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็นบ่อนะครับ ที่สามารถตกปลาช่อนได้นะครับ อันนี้บ่อหนึ่งนะครับฝั่งนี้อีกบ่อหนึ่ง ฝั่งโน้นก็มีอีกบ่อหนึ่งนะครับ ด้านโน้นก็มีบ่อนะครับฝั่งโน้น หลังต้นไม้ไกลๆโน้นก็มีบ่อเหมือนกันนะครับ ก็หลายบ่ออยู่นะครับแต่ว่าปลาอาจจะเคี่ยวมากนะครับ ก็ ตรงนู้นนะครับเป็น ตัววายนะครับถนนตัววายเข้ามาทางห้องเย็นนะครับมาถึง สามแยกนะครับ ก็ จะเห็นบ่อนะครับ ซ้ายมือนะครับ อยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับที่ติดตามรับชม ช่องตกปลาช่อนเมืองตรังอยู่นะครับ ก็ สามารถเข้ามาตกได้นะครับ แต่ว่าจะเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าปลาค่อนข้างเคี่ยวนะครับ หรือว่าผมมาปิดช่วงก็ไม่แน่ใจนะครับดูนะครับปลาขึ้นอยู่นะครับ นี่น่าจะเป็นปลาช่อนนะครับ นี่บรรยากาศหมายนะครับ ก็ส่วน ส่วนผลงานนะครับ เดี๋ยว ผมจะลงให้ดูในช่องนะครับ อันนี้คืออดูนะครับ นี่ปลานะครับ ที่ขึ้นอยู่ รอบนี้จะเป็นแบบแนะนำหมายนะครับ ก็ ถ้าพี่ๆน้องๆนะครับสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาตกได้นะครับ ดูนะครับ ก็มีหลายบ่อนะครับห้าหกบ่อนะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งผลงานนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่ปลาช่อนนะครับ ตีเหยื่อกบยางไม่กัดนะครับ ตีเหยื่อกบยางไม่กัด แต่ว่ามากัดเหยื่อกระดีนะครับ อันนี้คือติดเหยื่อกระดีใต้น้ำนะครับ เป็นเหยื่อกระดีไทย ดูนะครับ กดไซส์ประมาณครึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวปลาขึ้นก่อนนะครับ ครับ ตัวนี้นะครับ กัดเหยื่อนะครับอันนี้เป็นเหยื่อจีนนะครับ ดูนะครับ ก็ ประมาณหัวไม่โป้งนะครับ กัด กัดไปได้ไงไม่รู้นะครับ ตัวแค่นี้ก็กัดนะครับอันนี้เป็นเหยื่อจีนนะครับตัวนี้ เจ็ดกรัม ผมก็งงเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยก่อนนะครับผม ไปนะครับ ตัวแค่นี้ ก็เจอกันใหม่นะครับ หมายนี้นะครับเป็นหมายกว้างๆนะครับ ถ้าตีเหยื่อกบยางจะไม่เหมาะนะครับ ผมจะใช้เหยื่อกระดีนะครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับกับช่องตกปลาช่อนเมืองตรังนะครับ หมายนี้นะครับจะเป็นลักษณะออกกว้างๆนะครับ เราต้องตกด้วยเหยื่อกระดี่นะครับ ถ้าเกิดมีอุปสรรคเยอะมีสาหร่ายเยอะนะครับ เราก็ ใช้กบยางนะครับ แต่นี้ก็คือ เป็นหมายโล่งๆนะครับ แนะนำว่าเป็นเหยื่อกระดี น่าจะตกดีกว่านะครับ ตกเหยื่อก็ดีนะครับ ไม่ต้องให้เหยื่อลงถึงท้องนะครับ พอ ลึกสัก ใกล้ๆถึงก็พอนะครับเผื่อว่า หมายแบบนี้เราเราไม่เคยได้มาตกนะครับมาตกครั้งแรกเราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ปลาช่อนนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ ตกเหยื่อกระดีนะครับพอดี เจอหมายนะครับแล้วก็ลองตกนะครับ ได้เป็นปลาช่อนนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายตอนตอนตกนะครับเพราะว่า อากาศไม่ดีนะครับกลัวว่าฝนจะตกใส่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตกลูกปลาหมอกันนะครับ พอดีว่า ตกปลาช่อนนะครับแต่ว่า ปลาช่อนไม่ไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับวันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศมาตกปลาหมอนะครับ โดยใช้เหยื่อไส้เดือนนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่ทุ่นนะครับ เอาพอดูสายวิ่งก็พอนะครับ วิ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ปลาหมอนะครับแต่ว่าตัวไม่โตนะครับ ไซส์ประมาณนี้ทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงในบ่อนะครับ จะตกโดยไม่ใจตุ้นนะครับ ก็คือเมื่อปลาปลาสายนะครับเราก็จะ ตวัดเบ็ดนะครับ ดูนะครับไปแล้วนะครับ ไม่โดนนะครับ เหยื่อหมด นี่ขนาดตัวนะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ นี่นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้นะครับคือผลงานวันนี้นะครับ ก็มีปลาช่อนสามตัวนะครับ ตัวนี้ก็ตัวโตนะครับ สองตัว สามตัวนะครับ ก็กับลูกปลาหมอประมาณยี่สิบนะครับ อันนี้นะครับที่ ตกวันนี้นะครับ ก็ได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็ยังได้ตัวอยู่นะครับ ฝากพี่ๆน้องๆนะครับฝากติดตามรับชมด้วยนะครับช่องตกปลาช่อนเมืองตรังครับ fishing เตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ ช่วงนี้เตาไม่ได้ไม่เตาถ่านไม่ได้ไม่ค่อยได้เผานะครับเพราะว่าไส้ ของถังนะครับทะลุนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ